ครับสวัสดีครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ เขต ธนบุรีนะครับ แล้วก็มาไหว้สมเด็จพุทธจารย์กันวันนี้นะครับ ผ่านเข้ามาที่แถวโรงพยาบาลศิริราชก็ แวะเข้ามากันได้นะครับผมด้านหลังของเราก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะมองเห็นฝั่งพระนครได้อย่างชัดเจนนะครับ จากท่าน้ำของวัดระฆังนี้นะครับ นี่ครับผมใครผ่านเข้ามาก็แวะได้นะครับ เปิดตลอดนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม บริเวณนี้ก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะมองเห็นทัศนียภาพยามกลางคืนนะครับ ผมของกรุงเทพฝั่ง พระนครได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ ฝั่งด้านนู้นก็เป็นสะพานพระรามแปดนะครับ นี้ก็จะเป็นท่ามหาราชนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นวัดพระแก้วนะครับ เป็นตังงานสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ตรงด้านมุมไกลๆนู่นก็เป็นวัดอรุณนะครับ นี่ก็เป็นวิวยามกลางคืนนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ถ่ายจากท่าน้ำวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ อันนี้ก็เป็นเรือ สำราญนะครับ เรือนำเที่ยว สำหรับ ทานอาหารเย็นนะครับ ดินเนอร์รอบค่ำนะครับ ท่าเรือนี้จะขึ้นได้แค่สองท่านะครับ ท่าที่ ตรงสะพาน กรุงธนกับเอเชียทีคนะครับ มีสองที่นะครับ ใครใกล้ตรงไหนก็ไปขึ้นที่นั่นนะครับ ล่องเรือเจ้าพระยายามเย็นครับผม ประมาณห้าโมงเย็นก็เปิดให้ขึ้นเรือได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ
ก็เงินโคก็เงิน
ยามค่ำคืนครับผม วัดระฆังยามเย็นครับ มาได้ครับ เปิดตลอดทั้งคืนนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
มาจากอินฟูไม่ใช่